สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ EP 3 ข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ ก่อนที่จะรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้พี่ตุ๊กหน่อยเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกับกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้เตือนเวลามีคลิปใหม่ๆของพี่ตุ๊กเข้ามานะคะ เริ่มต้นของการทำขนมเราก็ใช้น้ำมันพืชครึ่งถ้วยนะคะ ใส่ลงไปในกระทะนะคะ พร้อมกับหอมแขกอีก100กรัมนะคะ ผัดให้มีกลิ่นหอม ใช้ไฟในการผัดก็คือไฟกลางนะคะ อย่าแรงมากเนาะ เดี๋ยวหอมไหม้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ส่วนผสมของไชโป๊นะคะ พี่ตุ๊กใช้ไชโป๊เค็ม แช่น้ำแล้วนะคะ จืดแล้วนะคะ ปริมาณที่ใช้คือ500กรัมนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าว 1,000 กรัม หรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆให้น้ำตาลละลายนะคะ เดี๋ยวน้ำเขาก็จะออกมา ช่วงนี้อย่าใช้ไฟแรงนะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ อ่อนถึงกลางพอละ ถ้ารู้สึกว่าแรงไปเราก็เบานะคะ จากนั้นน้ำตาลเขาก็จะละลาย เป็นน้ำออกมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอถ้าเกิดเราผัดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวหอมมันก็จะเข้ากันเองนะคะ จากนั้นเราก็ใส่หอมใหญ่นะคะ อีก300กรัมนะคะ ผัดให้สุกเลยนะคะ ให้หอมใหญ่สุกนะคะ น้ำตาลเขาก็จะค่อยๆซึมเข้าไปในหัวไชโป๊นะคะ ทำให้ไส้ขนมเราฉ่ำนะคะ โอเค สีก็จะเริ่มเปลี่ยนนะคะ เป็นสีสุกนะคะ ให้แห้งนะคะ ผัดให้แห้ง จากนั้นเราก็ใส่ถั่วลิสงนะคะ ส่วนถั่วลิสงที่เราคั่วสุกแล้วนะคะ บดแล้วเรียบร้อย ใช้แค่500กรัมนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็ปิดไฟทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปเตรียมส่วนผสมของหัวกะทิ เพื่อนำไปราดกับขนมนะคะ ประกอบด้วยกะทิ3ถ้วยตวง แป้งข้าวเจ้าอีก2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลือป่นนะคะ อีก1ช้อนชานะคะ เพื่อให้มีรสชาติเค็มนิดนึงนะคะโอเค จากนั้นเราก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ ให้แป้งละลายให้หมดนะคะ แล้วก็ยกขึ้นตั้งบนเตานะคะ สังเกตถ้าเดือดแล้วนะคะ เป็นเม็ดๆก็คือใช้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟลงนะคะ เอาไว้ราดข้าวเกรียบปากหม้อของเรานะคะ เวลารับประทานนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็ไปปั้นไส้นะคะ ให้พอดีคำนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ ประมาณนี้ค่ะถ้าเราผัดแห้งผัดได้ที่นะคะ มันก็จะปั้นง่ายแบบนี้ค่ะ ไส้เราก็จะ เหนียวเหนียว ไปด้วยน้ำตาลชุ่มฉ่ำนะคะเหนียวเหนียว ปั้นง่ายนะคะ วันนี้รับรองค่ะว่าไส้เจของเราอร่อยไม่แพ้กับไส้หมูของสูตรที่แล้วเนาะที่ทำสาคูนะคะ ปั้นไปเรื่อยๆนะคะอยากได้เท่าไหร่เราก็ปั้นไปนะคะเพื่อสะดวกเวลาเราจะไป ละเลงแป้งแล้วก็ใส่เวลาห่อนะคะ โอเค สูตรเจนะคะไม่มีหมูเน้นย้ำนะคะไม่มีหมูแต่เราใช้หอมใหญ่ กับหอมแขกนะคะ อร่อยเหมือนกันนะคะ ปั้นไปเรื่อยๆเนาะ ถามว่าถ้าหัวไชโป๊เค็มไม่มีใช้หัวไชโป๊หวานได้ไหมได้ค่ะแต่เราต้องนำไปแช่น้ำก่อนนะคะ ให้เขาจืดก่อนนะ พี่ตุ๊กใช้เวลาแช่ประมาณ1คืนนะคะ จากนั้นเราก็มาบีบคั้นน้ำออกเนาะ แล้วก็นำไปสับนะคะ แล้วก็มาใช้ผัดเหมือนกันนี่แหละค่ะ ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ ข้าวเกรียบปากหม้อจะนิยมทำไปขายไปนะคะ เพราะเขาจะอร่อยมากๆเวลาทำเสร็จออกจากเตาใหม่ๆนะคะ แต่ไส้สามารถเก็บไว้นานได้เนาะ แช่ตู้เย็นอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะคะ โอเคเราปั้นแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไปเตรียมส่วนผสมของตัวขนมก่อนนะคะ ก็ประกอบไปด้วยแป้ง3อย่างเนาะน้ำเปล่าแล้วก็น้ำร้อนนะคะ เริ่มต้นของการผสมนะคะเราก็ใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ1ถ้วยกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็แป้งเท้ายายม่อม2ช้อนโต๊ะ แป้งมันนะคะ2ช้อนโต๊ะเหมือนกัน นะคะคนให้เข้ากันสักนิดหนึ่งเนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็ ใส่น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าน้ำธรรมดานี่แหละค่ะ1ถ้วยกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ คนให้เข้ากันอีก ทีนะคะให้ละลายเข้ากันให้หมดเลยนะคะแล้วก็ค่อยใส่น้ำร้อนอีกครึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีนะคะ โอเคจากนั้นเราก็ไปเตรียมส่วนผสมของไปเตรียมหม้อนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กใช้หม้อ3หลุมแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีสามารถใช้หม้อหวดนึ่งข้าวขึงด้วยผ้าให้มีลักษณะแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็เจาะรูตรงผ้านะคะจากนั้นก็ใช้แป้งละเลงประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้เนาะเพื่อเขาจะได้สุกโอเค ทำเหมือนกันทุกหลุมนะคะของพี่ตุ๊กเป็น3หลุม นะคะ นะสังเกตใสนะคะแป้งเราจะสุกแล้วใสแบบนี้แล้วก็ห่อแบบนี้ค่ะพับม้วนโอเคจบเรียบร้อยแล้วก็ไปใส่ใน ถาดหรือจานที่มีน้ำมันกระเทียมเจียวรองอยู่นะคะ โอเคละเลงแบบนี้ปิดไว้นะคะ แล้วเปิดใส่ โอเค พายนะคะชุบน้ำก่อนเนาะก่อนที่จะนำมาพับแบบนี้ค่ะ โอเค ละเลงไว้ใหม่นะคะ นะคะ พายชุบน้ำก่อนนะคะทุกครั้งที่มา พับ ขนมของเรา เนี่ยค่ะ พับม้วนแบบนี้นะคะ วนนะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะ ขนมข้าวเกรียบปากหม้อของเราทำไปเรื่อยๆอะค่ะทำ จนกว่าเราจะพอว่าจะใช้สักเท่าไหร่เสร็จแล้วนะคะก็จะมีหน้าตาแบบนี้ราดด้วยกระเทียมเจียวเวลารับประทานเราก็ราดด้วยกะทิสดอีกทีก็ได้ ถ้าไม่ชอบกะทิทานแต่กระเทียมเจียวก็ได้รับประทานคู่กับผักสดนะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมขอบคุณค่ะ